สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour.
Les lettres finales muettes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 . พยัญชนะที่อยู่ท้ายคำที่ไม่ออกเสียงนะคะ วันนี้เราจะมีตัวอย่างพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำที่เราไม่ออกเสียงมาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
D,
D
D,
ตัว D ค่ะ
P,
P
P,
ตัว P ค่ะ
S,
S
S,
ตัว S ค่ะ
T,
T
T,
ตัว T ค่ะ
G,
G
G,
ตัว G ค่ะ
C,
C
C,
ตัว C ค่ะ
X,
X
X,
ตัว X ค่ะ
Z,
Z
Z.
ตัว Z ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ทุกๆตัวนะคะที่จะไม่ออกเสียง แต่โดยส่วนมากแล้วจะไม่ออกเสียงนะคะ และตัวอย่างที่เรานำมาฝากก็จะไม่ออกเสียงนะคะ ดูตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วยตัว D ที่ไม่ออกเสียงกันนะคะ
Grand,
กอง
grand.
กองใหญ่
Un pied,
Un pied
un pied.
un pied เท้า
Froid,
froid
froid.
froid เย็นหนาว
Profond,
profond
profond.
profond ลึก
Sourd,
sourd
sourd.
sourd หูหนวกนะคะ หูไม่ค่อยได้ยินนะคะ แล้วก็สองนะคะ ตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วยตัว P นะคะ ก็คือตัว P นะคะที่ไม่ออกเสียงค่ะ
Un loup,
Un loup
un loup.
Un loup หมาป่าค่ะ
Le galop,
Le galop
le galop.
Le galop การควบม้าค่ะ
Beaucoup,
Beaucoup
beaucoup.
beaucoup มาก
Coup.
กู้
Coup.
กู้ก็คือเวลาเราต่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
Camp.
กอง
Camp.
กองก็จะเป็นค่ายนะคะ ค่ายพักแรมค่ายต่างๆนะคะ แล้วก็สามนะคะคำที่ลงท้ายด้วยตัว s นะคะ ที่ไม่ออกเสียงนะคะ
Le pays.
Le pays
Le pays.
Le pays ประเทศค่ะ
Une fois.
Une fois
Une fois.
Une fois ครั้งหนึ่ง
Gris.
Gris
Gris.
Gris สีเทาค่ะ
Un refus.
Un refus
Un refus.
Un refus ก็คือการปฏิเสธนะคะ
Gros.
Gros
Gros.
Gros ใหญ่
Jamais.
Jamais
Jamais.
Jamais ไม่เคย
Le temps.
Le temps
Le temps.
Le temps สภาพอากาศเวลานะคะ อันนี้จะไม่ออกเสียงทั้งตัว P และก็ตัว S นะคะ
Dans.
Dans
Dans.
Dans ใน
Un poids.
Un poids
Un poids.
Un poids น้ำหนักค่ะ อันนี้จะไม่ออกเสียงทั้งตัว D และตัว S นะคะ
Le corps.
Le corps
Le corps.
Le corps ร่างกายค่ะ อันนี้จะไม่ออกเสียงทั้งตัว P และตัว S นะคะ
Un gars.
Un gars
Un gars.
Un gars ก็คือผู้ชายนะคะ อันนี้จะไม่ออกเสียงทั้งตัว R และตัว S นะคะ
Toujours.
Toujours
Toujours.
Toujours สม่ำเสมอนะคะ เสมอ แล้วก็สี่นะคะ ตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วยตัวเตนะคะ ที่ไม่ออกเสียงนะคะ
Petit.
Petit
Petit.
Petit เล็กน้อย
Cent.
Cent
Cent.
Cent หนึ่งร้อย
Chat.
Chat
Chat.
Chat แมว
Plat.
Plat
Plat.
Plat ก็คือแบนเรียบราบนั่นเองนะคะ
Lent.
Lent
Lent.
Lent ช้า
Maintenant.
Maintenant
Maintenant.
Maintenant ตอนนี้ค่ะห้านะคะ ตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วยตัว G นะคะ ที่ไม่ออกเสียงค่ะ
Long.
Long
Long.
Long ยาว
Point.
Poing
Point.
Poing ก็คือเอ่อกำปั้นอะไรอย่างนี้นะคะ
Le sang.
Le sang
Le sang.
Le sang เลือด
L'étang.
L'étang
L'étang.
L'étang บ่อน้
Le rang.
Le rang
Le rang.
Le rang แถว หกนะคะ ตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วยตัว c ที่ไม่ออกเสียงนะคะ
Blanc.
Blanc
Blanc.
Blanc สีขาว
Un croc.
Un croc
Un croc.
Un croc ก็คือเขี้ยวนะคะ
Le porc.
Le porc
Le porc.
Le porc เนื้อหมูค่ะ เจ็ดนะคะ ตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วย x ที่ไม่ออกเสียงนะคะ
Une voix.
Une voix
Une voix.
Une voix เสียงนะคะ
Des yeux.
Des yeux
Des yeux.
Des yeux ก็คือตาทั้งสองข้างนะคะ
Des châteaux.
Des châteaux
Des châteaux.
Des châteaux ปราสาทนะคะคำเหล่านี้จะลงท้ายด้วย x ก็เพราะว่าอ่าเป็นคำที่เป็นพหูพจน์นะคะ และลงท้ายด้วยตัว u นะคะ เราก็เลยเติมตัว x เข้าไปเพื่อให้เป็นรูปพหูพจน์นั่นเองนะคะ แต่เราจะไม่ออกเสียงตัว x นะคะ
Deux.
Deux
Deux.
Deux สอง
Des bateaux.
Des bateaux
Des bateaux.
Des bateaux เรือ
Faux.
Faux
Faux.
Faux ปลอมเท็จนะคะ ของปลอมอะไรอย่างนี้นะคะ
Des jeux.
Des jeux
Des jeux.
Des jeux เกมของเล่นนะคะ
Des mots.
Des mots
Des mots.
Des mots นะคะ เวลาที่เราปวดนะคะ เป็นคำที่เป็นอ่าพหูพจน์นะคะ
Un prix.
Un prix
Un prix.
Un prix ราคาค่ะแปดนะคะ ตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วย Z นะคะ ที่ไม่ออกเสียงค่ะ
Du riz.
Du riz
Du riz.
Du riz ก็คือข้าวค่ะ
Assez.
Assez
Assez.
Assez เพียงพอ
Le nez.
Le nez
Le nez.
Le nez จมูกค่ะ
Vous voulez.
Vous voulez
Vous voulez.
Vous voulez คุณต้องการค่ะ อันนี้จะเป็นการผันคำกริยานะคะ ในรูปของ vous นะคะ เขาจะไม่ออกเสียงตัว z นะคะ เพราะว่า e z ก็จะเป็นสระ a นั่นเองนะคะ เราก็จะไม่ออกเสียง z นั่นเองนะคะ
Chez.
Chez
Chez.
Chez ที่หรือว่าที่บ้านของอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็นำตัวอย่างนะคะ ตัวอักษรที่ลงท้ายและไม่ออกเสียงนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกๆตัวนะคะ ที่จะไม่ออกเสียงนะคะ อันนี้เราก็ต้องเอ่อจำนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขความโชคดีในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.